โอ้โหดูดิฮะ การไถนี่ บอกเลยว่า ถ้าไม่ติดลมนี่แกจะเอาลุงลึกกว่านี้นะครับ มาถึงนี่ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับผม บรรเลงฝีมือใส่กันเลยครับ เอาจัดไปครับเสีย มาครับผมเดี๋ยวมาดู เสียออดครับ ที ที สี่จุดเก้าศูนย์ Plus วี เอส ที ที สี่ เจ็ดสิบห้า นะครับผม เจ็ดสิบห้าแรงกับเก้าสิบแรงมานะครับ โอ้โหดูดิฮะ การไถนี่ บอกเลยว่า ถ้าไม่ติดลมนี่แกจะเอาลุงลึกกว่านี้นะครับ โอ้สุดยอดสุดยอด นี่ครับถ้าหญ้ารกมันก็จะมีปัญหาแบบนี้แหละฮะ แกบอกว่าปล่อยไว้รกเกิน โอ้คล่องมากครับ คล่องตัวมาก เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องเหยียบคลัตช์เลยครับ แล้วระบบดาบหางนี่ ยกอัตโนมัติได้ครับ กดแท็บนี่ยกขึ้นเลย เกียร์ก็เป็น เกียร์สิบสองคูณสิบสองนะครับ โอ้ย วิ่งเร็วมากเลยอ่ะ โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้มาถึงนี่ เสียออด ไถได้เยอะแล้วครับ โอ้ตากล้องพูดลิ้นพันกันเลยเหนื่อย โอ้อาจจะสั่นๆหน่อยนะครับผม โอ้ ที ที เจ็ดห้านี่เหยียบหนีอย่างเดียวเลย อันนี้เป็นรถเสียออดทั้งสองคันเลยนะครับ มาถึงนี่ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับผม บรรเลงฝีมือใส่กันเลยครับ เอาจัดไปครับเสีย เนี่ยฮะโอ้โห ใบมีดจะชนกันอยู่แล้วอ่ะ โอ้แรงมากแรงมากนี่ฮะ หาง CMT หางสามโค้งหางสี่ฮะดึงสุดผาน ดูครับโอ้โห โอ้เสียออดกินนิ่มเลยครับ นี่รถเป็นระบบยกหางแบบใหม่แล้วครับเป็นกระบอกยก ถ้าเปรียบเทียบก็ เหมือนเหมือนพวกรถใหม่ๆทั่วไปครับเหมือนพวกค่ายคูโบต้าเนาะ กระบอกยกมันจะอยู่ข้างนอกนะครับ มา เดี๋ยวถ่าย มุมตูดให้ดูครับ ว่าการพลิกกบดินจะเป็นยังไงนะอาจจะ เกี่ยวหญ้าหน่อยนะครับเพราะว่า หญ้ามันรกมาก ดูครับ โอ้โห ไถลึกมาก นี่ครับสองผานหลังนี่ใบใหม่นะครับแต่ว่าใบหน้านี่เล็กนะครับ โอ้ยนี่ฮะ CMT อันนี้เป็นใบเป็นใบโกบนะไม่ใช่ใบแบนนะครับผม นี่ครับรถใหม่นะพี่น้อง รถใหม่นะครับนี่อุ้ย กำลังดีมากเลย ครับ ที ที สี่เจ็ดสิบห้าและหนีไม่ออกครับ โอ้ มาถึงนี่มันเลยครับผม ได้เหงื่อแต่เช้าเลยผมนี่ เอาเดี๋ยวรอให้พี่ๆเขาไปกลับรถก่อนนะครับ โอ้สวยมากครับ พี่น้อง น่าเล่นน่าใช้มากครับ ที ที สี่จุดเก้าศูนย์ พัดนะครับ เก้าสิบแรงม้าพลังเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ เกียร์ สิบสองคูณสิบสอง สี่สูบเทอร์โบ อ๋อ คล่องตัวมากครับเดินหน้าถอยหลังไม่ต้องเหยียบคลัตช์เลย เสี่ยออดบอกว่าถ้าหมดงวดที่ที่สี่เก้าศูนย์แกจะเอาตู้แอร์ว่างั้น อ่ะเสี่ยออดจี้มาแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวชมหน้าตาสุดหล่อหน่อย อ่าสุดหล่อ สุดหล่อมาแล้ว อ่านี่ครับ ปัญหาไถ ไถหญ้ารกๆหน้าฝนนะครับ ไถลึกเกิน <laughs> มันติดคอ เนี่ยติดคอผานข้างหน้า แต่ไม่เป็นไรครับที่ตัวเอง เนาะ ไม่มีผานสับหมกก็ ต้องทำใจครับผม โอ้สวยมากสวยมาก โอ้ออกแบบหน้าตานี่สวยดีมากเลยครับรถรุ่นนี้ เนาะ ผมเพิ่งจะเคยเห็นตัวจริงนะครับ อยู่หน้างานนะแต่ว่าอยู่ศูนย์นี่ มันอยู่หลายคันนะมันก็เลย เหมือนเหมือนกันไม่หมดเนาะ แต่ว่ามาอยู่อย่างนี้นี่ โอ้หล่อเลยอ่ะ เอาโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พามาชม New Holland ที ที สี่ จุด เก้า ศูนย์ พัด วี เอส ที ที สี่ เจ็ดสิบห้า แรง เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปถ่ายคันไหนไปถ่ายอยู่ไหนฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ